ค่ะ
ต้องจับยังไง
สวัสดีค่ะไลฟ์นี้นะคะพี่จีน่าก็จะพาให้พี่เต้เนี่ยพาเดินดูรถนะคะ หล่อมากวันนี้เต้หล่อมากเหมือนนักเรียนเหมือนเหมือนนักเรียนนอกเลยค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
เดี๋ยววันนี้จะพา ให้พี่เต้พาดูรถนะคะ วันนี้มีรถอะไรที่แนะนำที่ว่าขายดีนะคะ
อ่า อ่าครับผมไปดูกัน
ไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูรถนะคะ
อ่า เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับใกล้ๆ
ตัวนี้ก่อนนะคะเป็น
ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นตัว Honda เอส อาร์ วี นะครับ
ค่ะ
ให้เห็นข้างหน้านิดหนึ่งอ่า
เอส อาร์วีค่ะ
เอสอาร์ วี ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดเลยเป็นตัว อาร์ เอส นะครับเราสังเกตดูครับลายเราก็จะสวยมากเป็นพิเศษเลยนะครับ
อืม อือหือล้อสวย
ลายเราก็ ใช่ แล้วก็หลังคาเนี่ยจะมีซันรูฟขนาดกว้างครับ panoramic sunroof
หลังคาก็จะเป็นซันรูฟ
ครับผมกว้างตรงนี้นะครับเลย
ค่ะ
สวยงามนะครับตัวนี้
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนอ๋อ
ใช่
นี่ค่ะ ราคาอยู่นี่
ตอนนี้ตอนนี้เอส อาร์ วี ของเราเนี่ยมันมีแคมเปญพิเศษก็คือดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับเริ่มต้น พี่จีน่าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าลูกค้าผ่อนเฉพาะราคารถไม่มีดอกเบี้ยเนาะถูกไหมฮะ
อืม อ๋ออืม
คุ้มมากๆนะครับก็คือดอกเบี้ยแค่ศูนย์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือซื้อราคาก็ราคานี้เลย
ดอกเบี้ยศูนย์นะอ่า ราคานี้เลยครับแล้วก็จัดแจงผ่อนเอานะครับ
ผ่อนชั่วชั่วเกียรติชั่วโคตร
<laughs> แล้วแต่เลยสี่ปีห้าปีหกปี
อ๋อ
ได้หมดเลย
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดมาก แล้วที่สำคัญล้อมันสวยมากเลยนะ
ใช่ แล้วสวยเป็นลายสปอร์ต อาร์ เอส เขาเรียกลายสปอร์ต อาร์ เอส ของมันเลย
Sport อาร์ เอส
ใช่
โอ้ ดูข้างหน้าสิ
ข้างหน้าข้างหน้า
ก็สวยงามค่ะ
ข้างหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เขาเรียก Full แอล อี ดี เลยทั้งด้านล่างก็เป็น แอล อี ดี ด้านบนก็เป็น แอล อี ดี นะครับ
แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะอืม
L แอล อีดีทั้งหมดเลย ตัวนี้สวยมากนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมรมดำ
เป๊ะค่ะ
แล้วของเราเนี่ยรุ่นยี่ห้ออื่นจะไม่มีนะเขาเรียกว่ากล้องตรงนี้พี่จีน่า
อ๋อ กล้อง
Honda Lane Watch นะครับ
เป็นเลนส์คล้ายๆ
เป็น Lane Watch
กับ ดูถอยดูดูอะไรได้
เวลาเราเราตกไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับมันจะโชว์ภาพที่จอเลยว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาไหมก่อนที่จีน่าตกไฟเลี้ยวครับมันจะลิงก์กันมันจะโชว์ภาพที่จอนะฮะ
อื ม อ๋อฮะ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหมมีสิ่งกีดขวางมาไหมนะครับเพื่อที่จะรู้สึกว่าปลอดภัยก่อนเลี้ยว นะครับ
อืม
Honda ทำมาแบรนด์อื่นได้ว่ายังยังไม่มีนะตัวนี้
นี่ค่ะ
นะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ
อ๋อ
นะติดมาไว้ด้วยตกไฟเลี้ยวซ้ายปั๊บจะโชว์ภาพที่จอเลย ปลอดภัยมากนะครับเห็นเลยมอเตอร์ไซค์วิ่งมาหรือมีคนมาไหมนู่นนี่นั่น
อ๋อ เขาเรียกว่าสแกนสิ่งกีดขวางให้ได้เลย
ใช่ให้เลยนะครับผมตัวนี้นะ
อื ม
ภายในก็จะสวยงามนะครับผม
ภายในสวยมาก
เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับตัวนี้ ก็มีเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าไม่ต้องยกเหมือนเมื่อก่อนที่มันยก
สูงนะ
ใช่
ใหญ่
สวยมากนะครับ
โอ้คัดเกียร์สวยมาก
อ่าใช่สวยมาก
เกียร์เหมือนเบนซ์เลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ระบบ touch screen โหมดแอร์หรือว่าหน้าจอ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดฟังเพลงก็ฟังผ่าน YouTube ผ่านผ่าน YouTube Music นะครับ
อือหือ
ไม่ต้องมีแผ่นซีดีเหมือนเมื่อก่อน
อ่าเนาะเออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แผ่นละค่ะ
ใช่ ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องมีแผ่น
คันนี้เรียกว่า เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับผมมีความสูงอยู่ขับไปไหนก็มีความสะดวกนะครับ
อืมสูงอืม
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับเดือนนี้ ส่วนคันนี้ก็เป็น Civic รุ่น อี แอล เป็นรุ่นยอดนิยมเลย สมมติว่า Civic เนี่ย ร้อยคันเนี่ยเราขายรุ่นนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ คันเลยเพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่น่า
อือหือ
เป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่าคือมัน option มันได้ราคามันได้หมดเลยอย่างเช่น ราคาแค่เก้าแสนหกหมื่นสี่พันบาทเนี่ยแต่ลูกค้าได้ล้อที่สวยมีไฟหน้ามีไฟตัดหมอกที่ครบนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เบาะหนังเบาะไฟฟ้าที่น่าดูนะครับ
แอลอี ดี
อ่า ด้านในนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าเลย เป็นเบาะไฟฟ้ามีหน้าจอที่ touch screen ได้นะครับ
โอ้ my god
อ่าสวยมากนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินสีขาว
สตาร์ทอ่าเป็นสตาร์ทเอ่อ
เป็น push start เขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไรนะ
push start
push start อ่า push ก็คือกดอ่า push start ไม่ใช่
อ่า อ่าใช้ระบบคำสั่งเอา
key
ใช่แค่มีกุญแจอยู่กับตัวเนี่ยก็สตาร์ทได้เลย
อ่า ก็สตาร์ทได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเปิดหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สตาร์ทได้เลย ใช่ครับใช่
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าขอขอ ขอคีย์การ์ด
ใช่แล้ว Civic Civic ตัวนี้ครับพี่จีน่าสมมุติว่าเราไปนั่งอยู่ร้านกาแฟเราจอดรถไว้ร้อนๆเนี่ยครับผมเราก็สามารถที่จะกด
<laughs> ไม่ใช่ขอแบบ
warm เครื่องยนต์ได้แล้วก็ให้แอร์มันทำงานก่อนขึ้นรถใช่ครับเรากดได้เลยให้แอร์มันเย็นก่อนก่อนเราขึ้นรถ้เราจะได้ไม่ร้อนนะครับ
อ๋อเหรอ โอ อืม
สามารถทำได้ด้วยนะ
สั่งงานผ่านรีโมท
ผ่านรีโมทได้เลยกดให้มันเย็นก่อนเรานั่งร้านกาแฟรถจอดอยู่ร้อนๆเนี่ยครับเรากดให้มันทำงานให้มันเย็นก่อนนะครับ
อือฮึ อ๋อสุดยอดอันนี้คือรุ่น
เราค่อยขึ้นรถ รุ่น Civic นะครับผมรุ่น Civic
โอ้ราคาแค่เก้าพันกว่าเองอ่ะอ๋อราคาผ่อนต่อเดือน
อันนี้ผ่อนต่อเดือน
<laughs> ผ่อนต่อเดือนเก้าพันกว่าบาทเองนะคะอืม
ผ่อนต่อเดือนครับส่วนรถตอนนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบหนึ่งแสนนะครับผม
อืมเกือบหนึ่งล้านสิ
ผมว่าหนึ่งแสน ราคาแบบว่าของแถมอะ
อ๋อของแถม
รวมมูลค่าเกือบหนึ่งแสนบาทเลย
โอ้ my god
นะเกือบหนึ่งแสนบาทนะ
แถมเยอะนะคะ
แถมเยอะแถมเยอะมากของแน่น
แถมคนขายไหมคะ
คนขายนี่ก็คิดก่อนนะฮะอยู่ที่ลูกค้า
<laughs>
ส่วนคันนี้ก็เป็นรุ่นรุ่นท็อปของเราก็จะเป็น Accord
แอคคอร์ดชอบมาก
Accord ตัวนี้ใช่ครับสวยมาก
บอกเลยพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบแอคคอร์ด
มีเขาเรียกของพิจิน่าแล้วมันจะขอ Hybrid Tech ก็คือตัวท็อปสุดก็คือตัวล้านแปด
อื
อืมนะครับเดี๋ยวตอนนี้น่าจะถูกกันบ้างเดี๋ยวต้องไปตรวจอีกทีหนึ่ง
ม มาดูใกล้ๆชอบแอคคอร์ดค่ะคันมันใหญ่
ถ้าถูกเนี่ยก็ออกได้เลย คันมันใหญ่แต่มันหรูหรามาก
พี่ชอบรถใหญ่
อ่าราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเองนะครับตอนนี้นะครับ
อืม หนึ่งแสนสี่หมื่นเอ้ย
หนึ่งแสนสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าห้าพันนะครับ
หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ด อื ม
ราคานี้ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะคะ
ไม่แพง ก็เบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับผมภายในก็จะเป็นทันสมัยขึ้นสมัยก่อนคนคิดว่าขับ
สำหรับ
Accord จะดูแก่เนาะเดี๋ยวนี้ Accord จะทำมาให้รู้สึกว่าวัยรุ่นขึ้นดูแบบเปรียวสปอร์ตขึ้นนะครับผมเข้าได้กับทุกทุกวัยครับผมพูดง่ายๆนี้นะครับ
อืม อืม มันดูทันสมัยมันดูสปอร์ตขึ้น
คนที่สูงวัยก็ดูแบบดูกระชากวัยมาขับแล้วสปอร์ตไม่ได้ว่าแก่มากจนเกินไปนะครับผม
อื ม
ดูสวยส่วนวัยรุ่นขับก็ดูไม่ได้แก่เพราะมันจะออกแนวสปอร์ต
นะ พอดูทรงดูสีมันก็ไม่แก่แล้วเพราะมันไม่เป็นทองเหมือนสมัย่ก่อนสมัยเป็นทองเนอะรถสีทองแล้วซื้อขับทีก็จะดูผู้ใหญ่
สีใช่ไม่แก่แล้ว ใช ใช่ <laughs> ดูผู้ใหญ่ไปแต่นี้ก็จะดูกระชากวัยสวยนะครับ
อืมจะดูแก่
แล้วก็สปอร์ตนะครับในตัวนี้
คันนี้ก็จะเป็น Accord นะฮะ Accord รุ่น
Accord Turbo เขาเรียก Accord Turbo Turbo
เทอร์โบ Accord Turbo ค่ะ
ใช่
เนี่ยค่ะ
แต่ของเราถ้ามาไม่มีบนโชว์รูมเราจะมีสต็อกอยู่ด้านบนเราขึ้นไปดูสต็อกได้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจอดรถไม่เยอะมากแต่บนสต็อกเราเนี่ยมีเป็นร้อยเลย
อื
สต็อกเรามีเป็นร้อยคันจริงๆลูกค้าจะดูรุ่นที่
ม
ที่จะซื้อเนี่ยจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นแบบไหนจริงๆนะครับ ไปดูได้นะครับ
อืม
ที่ที่ที่ด้านบน
โอ้ วันนี้นะคะพี่จีน่าก็ได้พา พาดูรถนะคะนะฮะ ให้ดู อืม โอเค ตอนนี้พี่จีน่าอยู่กับพี่เต้ที่สาขาเตชะจรัสนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าสนใจรถก็อย่าลืมติดต่อพี่
ต่อเต้ได้
เต้นะคะ วัชรินทร์ที่จะขึ้น Facebook ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย